โอ้ย เอ้ย สูพากันมาเฮ็ดหยังหน้ากูเอ้ย แม่พี่น้องเบิ่งพากันมาเฮ็ดหยังเต็มเลยเนี่ย เบิ่งดู หน้าข่อยพวกเจ้ามาเฮ็ดหยัง เอา
ตอกวะ
เบิ่งดู โอ้ยมาเฮ็ดแนวกินสะเลยให้อนุญาต เนี่ยตั้ม
ตอกวะตอกวะ
ให้อนุญาต
ตอกวะ ตอกวะ
ตอกหยัง
นี่
ตอก
กระเจ้าตัวบอกให้มาเวลานั้นมาถ่ายคลิปดา
โอ้ย
เจ้าได้เป็นคนบอกมาไปกินปลาหน้าข่อยเด้อว่าสันตามสบายเฮ็ดตามอัธยาศัย
เบิ่งดู มากินป่าหน้าข่อยเจ้าของหน้าว่าท่านไหนมาพวกเจ้ามาถึงได้ยังไง
จักแล้วตาหยองทรงโลให้เนาะ
เนี่ย เจ้ารู้ได้ยังไงมาหน้าข่อยอยู่นี่
อหย่าง
เบิ่งดูพากันมาเฮ็ดสะเต็มเลย
น้าไผ่
หน้าข่อย
น้ามึงเลยไปพูนน้ามึงอ่ะ
เลยไปยังไงหน้าข่อยเนี่ย
พูนน้ามึงอยู่พูนมันคนคนละอันกันแล้วบอกนี่โอ้ยมึงเมาเก่าวะเนี่ยไปพูนน้ามึงอยู่พูน
เบิ่ง โอ้ย บ้าแย่อีวะ
อันนี้มันน้ากู
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ไป หนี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 พูนน้ามึงเลยไปพูน
มากันได้ยังไงเบิ่งบักนั่น นั่นบักเนือง
มาตัวน้าเจ้าของเสยไหมพูน
ไปหาหักยอดไว้แม่กูบอกน่ะ
น้ามันอยู่พุ่น
เถียงกูได้นี่
เออ
เถียงมึงยังเถียงกูครับ โอ้พี่น้อง
บักเอมึงเว้ามั่วแล้วบักเอ
โอ้ตาย
ไปหนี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 พุ่นน้ามึงอยู่พุ่น
ของแม่กูที่ยังเบิดบ่เนาะว่าไปลักหักกันยอดไว้แม่กูครับ
มันก็นี่เมาเก่าเลย
เบิ่ง เบิ่งนี่
เมาเก่าเมาเก่า เมาเก่าเมาเก่า
เบิ่งดูนี่สาวอุดรโอ้ยไผอนุญาตเจ้าโคกมาต่ำ มักถนอนแนวสากใหญ่ๆนี่เนาะ
เป็นหยังอยู่นี่ เจ้าดิแม่
เงือดไหลโอ้บ่ขออนุญาตจนก่อน ข่อยก็บอกว่าสิพามาสิพามา พากันมาแล้วก็เฮ็ดสะจังซี่แล้ว
กินยาตามกำหนดที่หมอสั่งมาน่ะหมอเขาสั่งให้กินยาแล้วหาโมงแรงแล้วไปกินยา
เราไม่ได้กินยาเราไม่ได้กินยาเราไม่ได้กินยา
เออเสียสติ
ไปไปไปหากินยาไปหากินยา
พี่น้องนี่บักเนือง มาปุ๊บแลนลงน้ำสาข่อยเลย
หายไหนของพระท่านเรียนลงน้ำสายเจ้าอยู่ไหน
เบิ่งดู เบิ่งซุ่มหนึ่งพุ่น เบิ่งมันมันพากันมาถ่ายคลิปเบิ่ง
ยาเว้า
มันบ่ขออนุญาตเลยเบิ่งดูนี่บักหัวโล้นนี่กันมึงมานี่บักหัวโล้นมึงมานี่
เปียงอีก เปียง
มึงมึง มึงมึง พาผู้ใดมา พาไผมา
บ่ได้พาไผมาเขาอะพากูมา
บอกกูบอกมึงมาผู้เดียวมึงพาโอ้มาก โอ
บ่เดี๋ยว้
ยกูเงือด
เดี๋ยว เดี๋ยว เจ้าทรงเจ้าทรงโลยข่อยมันวะ
แมน
ข่อยว่าข่อยมาข่อยมา บัดนี้เจ้าความคิดเจ้าว่าข่อยพาเขามาแม่นบ่
โอ้ เออ
ข่อยนั่งขี่รถน้ำก้นเขา
มึงขี่รถน้ำก้นเขา บักสวยเอ้ย มุนเอเล่พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูพูน่ะจักเป็นยังเป็นยังบาดเนี่ยเบิ่งซุ่มนั่นมาแต่ใส่กระบุรูบักดำๆน่ะ เงือดไหล นี่ยางมาถามมันดู เฮ้ย เบิ่งดู เมียผู้ใหญ่บ้านมาแต่ไสอีกนี่ สูมาถือได้ในหน้ากูสูไปเฮ็ดหยัง บักดำๆมือกัน
ดำพ่อมึงดิ เดินมาไม่ให้เกียรติกูเลยมึงเป็นใครอ่ะ
หามึงเจ้าของที่นี่
เจ้าของที่นี่นะ
เออ เออมาไม่ขออนุญาตเลยมึง เออ
แล้วมึงมาแล้วให้เกียรติกูไหมอ่ะ
โอ้
บ้านผมนะบ้านผมผมเป็นผู้ใหญ่นะ
ขอโทษครับ
เออบ้านผมผมเป็นผู้ใหญ่
เออกูผิด
เจ้าผมมีที่หลายสิบ ได้พูดเลย
เออ
แล้วที่แล้วที่ประเทศไทยอีกผมเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันนะ
เงืดไหล
เดินข้ามน้ำมันตลอดดูดูดูผมไม่ต้องบอกเลย
โอ้
ไปพูด
หาเอ้ยกูเงืดไหล
ไม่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 ไดมอนด์
ไป
พากันมาอย่างไหนวะพี่น้องเบิ่งดู
ไดมอนด์ถาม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 เลย้ว่า
โอ ยผมละเงืดไหลมุนอายะมือนี่พี่น้อง
เรามาเนี่ยมึงให้เกียรติเราไหม
ไอ้มึงอะ
กอม
เออ
ไอ้มึงอะ
ไปไหนเพิ่งตัดคลิป พวกพวกกูพากันมาเนี่ยมึงต้องให้เกียรติพวกกู
เออ
โอ้กูต้องให้เกียรติพวกมึงกันวะ
เออ
ขอโทษครับ
ก็แค่นั้นแหละ
ขอโทษครับ
โอ
เออ
ขอโทษครับ
้
อยู่ว่าตำไม่แรงอยู่ต้องตำแรงแรงแบบนี้
นู่นหัวมันอยู่นู่นเออโอ้ย
อืมต้องอย่างนี้ ได้กัน
โคตรแม่
จำกันแบบเล่นกัน
โคตรแมว
ต้องเอาจริง
ขอม
สัตว์